สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ ณเดชน์แจ้งข่าวสำคัญเกี่ยวกับญาญ่า เลื่อนงานแต่งไม่มีกำหนด สบโอกาสเจอตัวณเดชน์ที่งานบอล ห้าสิบสี่ ปีช่อง สาม เจ้าตัวได้เผยว่าวันเกิดญาญ่าเซอร์ไพรส์ไปแล้วครับ ก่อนงานวันเกิดเขา เพราะผมมีงานไปต่างจังหวัด ของขวัญที่ให้ญาญ่าเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เขาอยากได้ เขาเคยส่งมาให้ดูว่าอันนี้น่าจะใช้ดีนะ เขาไม่ได้บอกซื้อให้หน่อยหรือว่าอะไร วันเกิดเลยซื้ออันนี้ให้แล้วกัน อะไรหลายๆอย่างเขามีหมดแล้ว ยากนะกับการซื้อของให้เขา มันเป็นเครื่องอัดไอน้ำทำความสะอาด ด้วยเขาเป็นคนชอบทำความสะอาดบ้านเอง เขาจะมีความรักบ้านเขา เขาจะทำความสะอาดบ้านเขาตลอด ก็เลยมองว่าอันนี้เหมาะสมกับเขาดี เขาเห็นก็ดีใจ ถูกสงสัยวันเกิดญาญ่าทำไมถึงไม่มีรูป เพราะไม่ได้ไปครับ ผมถ่ายหนังอยู่ต่างจังหวัด คืนนั้นไปก็ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์น้องครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ว่าง ก็บอกเขาว่าไม่ได้ไปด้วยนะ เสร็จแล้วจะไปหา ปีนี้เขาทำงานหนักมากๆ เราเองก็ทำงานหนักเหมือนกัน เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อดทน แข็งแรงมากๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ เรารู้สึกภูมิใจในตัวเขา ถ้าเขาหมดโปรเจกต์หลายๆอย่างไปในปีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาได้มีเวลาพักผ่อน เวลาเที่ยวของเขา คำอวยพรก็เหมือนกันกับการเลือกของขวัญ กับคำอวยพรก็ยากขึ้นทุกปี ไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายในฐานะแฟน ไม่ จริงๆ เราเลื่อนไปยังไม่มีกำหนดครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ